คือถ้านั่งแล้วดูถ้าดูร่างกายหายใจนี่คือหมายความว่ายังไง
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ต้องให้เห็นสิ่งที่คุณน่ะทำก่อน
โอเคครับ
พอเราทำอย่างนี้เราถึงจะรู้ว่าชี้จากสิ่งที่คุณทำถ้าพี่บอกอันใหม่คุณก็จะไปทำอันใหม่
ครับ
แล้วก็ผิดอีกนั่นแหละ
ครับ
เข้าใจไหมเพราะหลักมันยังไม่เข้าใจนะครับ ข้อแรกเนี่ยพี่บอกไปแล้วว่าคุณบอกคุณดูลมที่จมูกข้อเท็จจริงอะลมจมูกเนี่ยแค่3เฮือกสุดท้ายเนี่ยคุณบังคับตรงนี้หมด เห็นได้ไหมคะเพราะนั้นหน้าอกเราจะหนัก
ครับ ใช่ครับ
นะครับข้อเท็จจริงถ้าจะดูร่างกายหายใจปกติร่างกายหายใจเข้าร่างกายนี่หายใจออกตัวนี้มันจะขึ้นกับลง เราแค่มาดูมัน ทั้งวันจริงๆร่างกายนี่หายใจอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
การที่เรามานั่งสมาธิแล้วเราจะมาดูว่าร่างกายนี่หายใจเข้าร่างกายนี่หายใจออกเราแค่มาดูเขา ฉันไม่เคยเห็นเลยว่าร่างกายฉันหายใจไงฉันจะไปดูมันเล่นๆดูเขาทำงานแต่ส่วนใหญ่นักภาวนาเวลามาดูร่างกายหายใจ มันมากำกับการหายใจสิ มันไม่ดูเขาหายใจเขาหายใจสบายมาทั้งวันนึกออกไหม
ใช่ครับ
นอนมาทั้งคืนมันก็หายใจของมันปกติพอฉันจะปฏิบัติปุ๊บเป็นยังไงคะ ฉันต้องมากำกับการหายใจ
ใช่
สิ่งที่เราจะเห็นและสังเกตได้ก็คือเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันหนักๆตรงหน้าอก แต่พอถ้าเราจะทำวิปัสสนาเราไม่แก้ เรารู้ก่อนว่าอ๋อตอนนี้มันหนัก ตอนนี้มันแน่นปุ๊บเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ใช่เห็นครับ
มันหลุดไปละอ่ะพอหลุดปุ๊บเนี่ยจิตเฮือกเนี่ยคือการหายใจปกติของร่างกายเห็นได้ไหมคะ
ครับ
เราดูแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นไม่แก้แค่เราสังเกตคือการที่เราแค่ดูร่างกายนี่หายใจเข้าร่างกายนี่หายใจออกอย่างที่เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นคือเขาบังคับเรารู้ว่าบังคับ มันแน่นเรารู้ว่าแน่นมันตึงเรารู้ว่าตึง จากนั้นสภาวะนี้มันจะดับ การหายใจปกติจะเกิดขึ้นเพราะจิตขณะนี้มีสติเรียบร้อย
ครับ
มันตั้งมั่นขึ้นมาเป็นคนดู พอมันเป็นคนดูมันตูมีตัวผู้รู้ว่าร่างกายนี้หายใจ ปกติแบบนี้
ครับ
นี่คือการหายใจปกติ ถูกต้องเลยครับ
ครับ
เห็นไหมเราทำอะไรกับมันไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ เราแค่มาดูเขา
ครับ
อันนี้ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังคุยสิ่งที่จิตมันทำเพราะเราไปบอกมันว่าไอ้ที่เธอทำมันผิดตรงไหน
ครับ
มันถูกเองเห็นไหมคะ เราไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกขึ้นมานะคะเพราะนั้นนักภาวนาเช่นนี้หลวงพ่อถึงบอกว่าเราจะทำสิ่งที่ผิดเนาะ แล้วเราก็ไปรู้ทันว่าอ๋ออันนี้มันผิดนะ จากนั้นน่ะสิ่งที่ถูกจิตเขาทำเอง